สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เราจะต้องมีพลังงานดีๆนะคะ สิ่งดีๆที่เรากำลังจะคิดจัดการวางแผน manage นะคะ ความรู้สึก mindset ของตัวเอง มีวิธีการในการตัดสินใจที่จะทำอะไรด้วยเหตุและผลควบคุมอารมณ์ของตัวเอง มีการวางแผนในอนาคตที่เราจะทำอะไรต่อไป เมื่อเรามีความสุข เมื่อเรามีสติ เรามีสมาธิ เราจะสามารถจัดการหรือว่าหาทางออกหรือว่ารอเวลาให้ปัญหานั้นนะคะ มันผ่านพ้นไปในช่วงจังหวะที่ใช่ของมันนะคะ ปล่อยวางสิ่งต่างๆออกไป เพราะสุดท้ายแล้วสัจธรรมของเราก็คือ มันจะต้องเดินไปตามช่วงจังหวะของชีวิต เคยไหมคะที่ปัญหาบางอย่างเรารู้สึกว่าเราจะแก้ไขมันให้ได้ แต่มันยังแก้ไขไม่ได้เลย เหมือนกับมันต้องรออะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ามันจะต้องรอจุดๆนี้นะวันนี้มันจะคลี่คลายไปที่ทางที่ดี หรือว่าอันนี้มันอาจจะได้ในช่วงจังหวะวันนี้แล้วนะคะ ก็รออีกนิดนึงแล้ววันนั้นมันจะโล่งใจนะคะ เมื่อไหร่ปัญหามันผ่านพ้นไปแล้วมันจะโล่งใจมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรียบเรียงนะคะ ชีวิตของเรา keep balance กับความรู้สึกสมดุลชีวิตของเรา เรียบเรียงสิ่งต่างที่อันไหนก่อน อันไหนหลัง อันไหนที่จะทำก่อน อันไหนที่ปล่อยละวางไว้ก่อนนะคะ มี plan ในชีวิตนะคะ มีการจัดการที่ดี คุณจะรู้สึกว่า control นะคะ ตัวเราเองให้ดีมากๆ แล้วก็มีพลังใจ พลังกายที่จะสู้ต่อไปกับเป้าหมายนะคะ สิ่งที่ทุกคนกำลังต้องการ สิ่งที่จะทำอะไรการเรียนต่อ หน้าที่การงาน การเงิน ความรักสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นของเราเอง แล้วก็มีความสุขกับตัวเราเองให้มากๆนะคะ ขอบคุณมากๆทุกคนจากใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ support เนาะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิกนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก็สมัครสมาชิก support ทางช่อง เวลาที่ไลฟ์สดก็จะมาพูดคุยแล้วก็จับพลังงานให้ด้วย ส่วนพี่คะส่วนตัวยังเปิดรับอยู่ค่ะ แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลย ปรึกษาปัญหาหัวใจอึดอัดไม่สบายใจเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ที่มาซับซ้อนสับสนความรู้สึกอะไรแปลกๆ อยากที่จะได้ guideline นะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่าง ก็แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลย รายปีปิดรับเรียบร้อยแล้ว เหลือแบบ 3 คำถามแล้วก็แบบโทรนะคะ เดี๋ยวถ้าปิดรับทั้งหมดจะแจ้งให้ทราบ ล่วงหน้านะคะทุกคนเนาะ topic ของเราวันนี้ค่ะนะคะ เราก็จะมาดูข่าวดีพลังงานดีๆในทุกๆเช้านะคะ เหมือนทุกๆวันนะคะ เรามาดูวันนี้นะคะว่าข่าวดี ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ค่ะทุกๆคนนะคะ เรามาดูซิว่า เป็นข่าวดีอะไรนะที่คุณจะได้พบเจอใครที่มี plan วางแผนที่จะทำอะไร นะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางไหนขอกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่รอข่าวดี รอความสุขสิ่งที่ต้องการนะคะ ในอนาคตที่จะมาถึง ท่านใดรับฟังคลิปนี้ ขอข่าวดีที่กำลังจะมาถึงให้กับทุกๆคนค่ะ ข่าวดี ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ค่ะ 3ถ้วย เห็นไหมคะ ความสุขสมหวังเรื่องราวดีๆ การได้เฉลิมฉลอง งานปาร์ตี้ งานสังสรรค์รื่นเริง หรือคุณอาจจะได้ออกเดทอีกครั้ง หรือได้ไปงานปาร์ตี้ งานสังคมกับ งานสังคมนะคะ ไม่ใช่งานสังคมนะคะทุกคน งานสังคมกับเพื่อนฝูง มีช่วงเวลาแห่งความสุข ความสำเร็จที่คุณจะได้รับ การได้ ทำอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่ตัวเองต้องการนะคะ การได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆนะคะ 3ถ้วย ใครบางท่านอาจจะได้พบเจอกับใครบางคน ได้ออกเดทกันนะคะ 2เหรียญ The Sun ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ 2เหรียญคือการ keep balance นะคะ ตัวเราอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนาะคะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำไว้ plan ต่างๆนั้น คุณจะเจอรู้สึกว่าช่วงเวลาแห่งความสุขมันกำลังจะเข้ามา โดยที่เมื่อเรารู้สึกว่ามีความสุขกับตัวเองนะคะ มีการ balance ความรัก ในตัวเอง ความรู้สึกของตัวเอง เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ เหมือนกับว่าถ้ากำลังจะทำอะไร แล้วจะเดินหน้าต่อไปนะคะ จัดการอารมณ์ความรู้สึกเหตุและผลของตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นใหม่มันจะสดใสแล้วจะมีความสุขมากๆ ปล่อยวางตัวเองลงไปนะคะ สิ่งต่างๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้น สุดท้ายแล้วเราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขในช่วงจังหวะที่มันเหมาะสม อะไรที่มันคลี่คลายออกไปนะคะ 7เหรียญนะคะ ใครบางคนนะคะ อาจจะคิดถึงคุณอยู่แล้วก็รอคอยคุณอยู่ เป็นความรักของ คู่ที่ห่างไกล คู่ที่มีความแตกต่างกันนะคะ คู่ที่รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ จากที่คุณรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้พบเจอใคร แต่คุณรู้สึกว่ารอคอยใครบางคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ นั่นคือราชาไม้เท้า ธาตุไฟ คนคนนี้เป็นคนที่บุคลิกภาพดี ดูเท่ ดูมีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลย ได้รับผู้นำขึ้นไปนะคะ ทำงานเก่ง เป็นคนที่อบอุ่น จิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เขาเข้ากับคนอื่นได้ง่าย เพราะความเป็นผู้นำของเขา ฉลาดเก่ง วิสัยทัศน์กว้างไกล มองการไกล คาดการณ์อะไรไว้ก็เป็นไปแบบนั้น ทำงานเก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่ถึงเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำอ่ะ เขาก็ต้องเป็นคนที่เจ้านายไหว้หวานให้ทำงาน เพราะทำงานเก่งมากๆ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบอยากประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้น active ทำนู่นทำนี่ชอบ adventure อยู่ตลอดเวลานะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับเขาหรือว่าได้ออกเดทจากเขาคนนี้นะคะ ผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่ง เพื่อนแนะนำหรือ เพื่อนแนะนำ หรือมีเพื่อนร่วมกัน หรือเขาคนนี้จะชอบคุณมากกว่าเพื่อน เข้าหาคุณไลฟ์สไตล์แบบเพื่อนนะคะ อาจจะรู้จักกันออนไลน์ แต่ก็มีเพื่อน connect ร่วมกันนะคะ 1 เหรียญ การได้เป็นอก การได้เหมือนกับ ทำให้ความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นรูปธรรมจริงๆ เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปในระยะยาวนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่แบบสิ่งที่สวยงามและประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชายคุณรอคอยโอกาสอะไรอยู่นะคะ ถ้าตัวตนของคุณเป็นราชาไม้เท้า คุณเก่งและมีความสามารถ คุณมีความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องการคืออยากที่จะให้ อะไรที่มันได้โอกาสใหม่ๆอะไรเข้ามาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณจะได้โอกาส ที่จะเข้ามา1เหรียญคือโอกาสที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามรูปธรรมจริงๆนะคะ อาจจะมีเงินมีโชคดีเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะคะ ใครที่รับฟังคลิปวิดีโอนี้ 1เหรียญคือการ offer การได้รับของขวัญได้รับรางวัล ได้มีโชคดีของเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ คิดว่าถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ คุณรู้สึกว่า ทุกคนสามารถที่จะ control หน้าที่การงานการเงินของตัวเองได้ดีนะคะ คุณอาจจะพบเจอใครซึ่งเป็นคนที่ เก่ง แล้วก็คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นกันอัศวินดาบธาตุลมนะคะ เป็นได้ทุกธาตุเลยนะคะ แต่พลังงานเหมือนกับว่ามีใครบางคนนะคะ ส่องและมองคุณอยู่รอคอยคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็น passion ของธาตุไฟราชาไม้เท้าพวกนี้ก็เป็นไปได้ ใครที่มีปัญหามีประเด็นกับใครเขาตามคุณอยู่เขาส่องเขามองคุณอยู่ค่ะ เขาอยากได้คุยกับคุณด้วยนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวคราวนะคะ กับคนทางไกล ได้รับข้อความจากใครบางคนอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ใครที่รู้สึกว่าอึดอัดไม่สบายใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ขอให้เคลียร์และให้คุยกับคนคนนั้นอย่างตรงไปตรงมานะคะ เจอกันแล้วนัดเจอแล้วคุยเลยนะคะ ถกเถียงในเรื่องราวความสัมพันธ์เลย ถ้ามีปัญหามีประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ เขาคนนั้นรอคอยที่จะคุยกับคุณอยู่ เขาส่องแล้วเขามองคุณอยู่ มีคนส่องแล้วมีคนมองมีคนดูคุณนะคะ มีคนดูคุณแต่ไม่ต้องสนใจ สิ่งนั้นขอให้เชื่อไว้ว่าคุณสามารถ control แล้วก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง สิ่งที่คุณจะทำคือสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขมากกว่าสิ่งที่ลบๆเข้ามานะคะ นี่คือ ข่าวดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เร็วๆนี้นะคะ เหมือนกับว่าอาจจะได้รอคอยแล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับสิ่งที่ดี อะไรที่มันรู้สึกว่าไม่เคลียร์มันจะเคลียร์และกระจ่างและเข้าใจคุณจะเดินต่อไปแล้วก็ move on ได้ แล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งที่ดีกว่า เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริง มันไม่ใช่ความฝันนะคะ เพราะฉะนั้น ไตร่ตรอง คำนวณให้ดีๆ วางแผนให้ดีๆ แพลนให้ดีๆ คุณอยากได้โอกาสอะไร อยากที่จะทำอะไร คุณจะได้รับโอกาสนั้น ถ้าโอกาสนั้นเข้ามานะคะ 6 ดาบ สู้ต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรจะเกิดขึ้น หาวิธีต่างๆมากมายที่จัดการ ถ้ามีปัญหา มีความขัดแย้งอะไร ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วคุยกันอย่างตรงๆ คุยกันอย่างซึ่งๆหน้าเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคุยได้นะคะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของความรักคุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่เขาเข้ามาขอเดทคุณตรงๆก็ได้นะคะ หรือว่าพลังงานบางอย่างเขารอคอยการคุยและการเคลียร์กับคุณอยู่นะคะ เห็นความรู้สึกของบางท่านอาจจะรู้สึกว่าถ้าอุปสรรคอะไรมันไปยากมากๆ แต่มันจะมีจุดที่ดีนะคะ มันจะมีจุดที่เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแบกรับไว้หรือว่าปัญหามัน manage ได้ มัน control ได้ แล้วคุณจะมีโชคดีเข้ามา เรื่องราวดีๆ ความสุขสมหวังกำลังจะเกิดขึ้น การได้ทำงาน การได้หัวหน้าที่ดี การได้ผู้นำที่ดีนะคะ หรือว่าได้ออกเดทกับคนที่เขามีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่แบบ อย่างที่บอกค่ะ เพื่อนแนะนำ หรือว่ามีเพื่อนร่วมกันนะคะ และก็บางอย่างมันจะต้อง รอจังหวะที่ดีที่ใช่ เพราะฉะนั้นใครรอข่าวอะไร คุณอาจจะรับข่าวอะไรอย่างกระทันหันไม่ให้ตั้งตัวนะคะ อัศวิน ดาบธาตุลมนะคะ ข่าวนี้ที่เข้ามาหาคุณนะคะ มันอาจจะเข้ามาโดยที่คุณรู้สึกว่ามันรวดเร็ว ดั่งพุ่งชนเลยทีเดียว Let's go ค่ะ ไปต่อ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรตอนนี้นะคะ ขอให้จัดการให้ดีๆค่ะ แล้วไปต่อนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมมากๆนะคะ อะไรที่เป็นของเราที่ใช่ของเราอะค่ะ สุดท้ายแล้วจะเป็นของคุณ จะกลับมาเป็นของคุณ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ เคยไหม เราเคยรู้สึกว่าเราอยากได้โทรศัพท์ หรือว่าเราอยากได้อะไรไม่รู้ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งอยากได้มาโดยที่เรายังไม่พร้อม สุดท้ายวันหนึ่งมันก็ไปจากเรา แต่เมื่อไหร่ที่เราพร้อม เราจะได้โทรศัพท์เครื่องนั้น หรือสิ่งนั้นที่เราเคยสูญเสียไป กลับเข้ามาในจังหวะที่ใช่ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคุณพร้อมนะคะ มันก็จะมีรู้สึกว่ามีคุณค่า มีสิ่งที่แบบ มันมีคุณค่ามากๆค่ะ มันคุ้มค่ากับการรอคอย Success The Sun ก็ออกมา 1 เหรียญก็ออกมา เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับ ข่าวหรือได้รับการพูดคุยการเคลียร์อะไร แล้วก็ตัดสินใจไปต่อ ได้รับโอกาสที่จะทำอะไรใหม่ๆ อย่างที่คุณต้องการ และประสบความสำเร็จด้วย Success ค่ะนะคะ เดินหน้าไปต่อเลยนะ เดี๋ยวเรามาขอ ไพ่ July นะคะ บางท่านอาจจะได้เริ่ม อะไรใหม่ๆในเดือนหน้านี้เดือนกรกฎาคมนะคะ ก็คือวันนี้แหละวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ เป็นวันแรกของเดือนเลยทีเดียวนะ Happiness ค่ะ ขอให้มีความสุขไว้นะคะ เพราะคุณจะประสบความสำเร็จ ทุกคนประสบความสำเร็จได้ ทุกคนมีความรู้ความสามารถเท่าเทียมกัน Dark Woman นะคะ คุณจะได้พบเจอสาวนะคะ ที่ดู คุณผู้ชายก็จะได้เจอสาวที่แบบ ผิวเข้ม ดูเป็นคนที่คมเข้ม เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง แล้วก็หนักแน่นมากๆนะคะ เหรียญแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เงินทองจะมาแน่นอน ขอให้วันนี้ใครที่อยากประสบความสำเร็จ หรือ เหมือนกังวลเรื่องของปัญหาการเงินยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ขอให้เชื่อมั่นไว้ว่าคู่ชีวิตของคุณก็จะเข้ามาทำให้คุณมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งมากๆ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเจอใครที่เป็นคู่ชีวิตที่มาเป็นคู่สร้างคู่สมนะคะ เป็นคนที่แบบ ออกเดทกันแล้วสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงาน แล้วก็เป็นคู่ที่แบบ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะคะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ พึ่งพาซึ่งกันและกันได้นะคะ ขออีกสัก หนึ่งใบ ว้าว keep your life in balance นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ตั้งแต่2เหรียญออกมาว่า จัดการนะคะ ความสมดุลนะคะ ของตัวเอง แล้วก็อยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุข นะคะ มีเหตุและผลควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้มากๆ balance ชีวิตของเรา แล้วคุณจะรู้สึกว่า คิดอะไรได้ออก จัดการอะไรได้ดี มีแผนและ plan ที่จะต่อสู้ต่อไปในวันข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะว่าได้เลขอะไรนะคะ สวยงาม ไพ่สวยงามมากๆ Success แล้วก็ประสบความสำเร็จ เลข 12 นะคะ บางท่านอาจจะภายในปีนี้ที่กำลังที่จะเหมือนกับว่าอาจจะ plan แล้ว แต่อาจจะไปเริ่มมีฤกษ์ทำต้นปีก็เป็นไปได้ หรือว่าปลายปีก็เป็นไปได้นะคะ หรือใครที่กำลังอาจจะได้เริ่มใหม่ๆอะไรในเดือนนี้ หรือว่าอีก1เดือน หรือว่า ช่วง ธันวาที่คุณกำลังจะ plan หรือว่าเปลี่ยนงานโยกย้ายงานอะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ นี่คือประสบความสำเร็จ หรือคุณอาจจะได้พบเจอกับเขา เป็นความรักอาจจะได้ออกเดทกับใครคนใหม่ในช่วงธันวาคมนะคะ เป็นช่วง winter นะคะ แบบนี้ก็ได้กับใครที่เป็น2เหรียญพลังงานแห่ง Infinity แรงดึงดูดระหว่างคุณกับเขาที่รอคอยการเชื่อมโยงความรู้สึกและการรอคอยการมาพบกันนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ นี่คือพลังงานของข่าวดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เจอข่าวดีแบบนี้เร็วๆนะคะ สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างดั่งที่ใจต้องการ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ